สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ป้าแม่บ้านจะพามาทำกาแฟเย็นนะคะเน็ตกาแฟ ice coffee วันนี้จะให้สูตรกาแฟ <coughs> เจ็บคอ โทษทีนะคะ วันนี้ป้าแม่บ้านจะมาให้สูตรกาแฟเย็นไปขายกันนะคะ เมนูง่ายๆแต่ก็โอเคขายได้ป้าใช้แก้วยี่สิบสองออนนะคะเท่ากับแก้วนี้นะคะเดี๋ยววันนี้จะทำให้แขกส่วนผสมของเราก็มีไม่มีอะไรมากมายเราจะใช้กาแฟยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราหาได้ที่เรามีนะคะแต่ป้ามีเขาช่องวันนี้ นมข้นหวานสี่สิบห้า สี่สิบห้า มิลลิลิตร แก้วนี้แก้ว มล. สี่สิบห้า มิลลิลิตร นมข้นจืดสี่สิบห้า มิลลิลิตร คอฟฟี่เมดยี่ห้ออะไรก็ได้ป้าเอามาใส่แกะกล่องนี้ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสองช้อนโต๊ะ กาแฟสองช้อนโต๊ะคอฟฟี่เมดสองโต๊ะช้อนโต๊ะนมข้นหวานสี่สิบห้ามิลลิลิตรนมข้นจืดสี่สิบห้ามิลลิลิตรน้ำร้อนร้อยกรัมเรามาลงมือทำกันค่ะพี่น้อง ไม่เป็นเก่าแต่แต่เห็นอยู่ค่ะ มาดู สิ่งแรกก็เอาเน็ตเอาเอากาแฟก่อนนะคะ เอากาแฟลง ปิดให้แน่นลมเข้าจะเสีย ครีมเทียมกาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะครีมเทียมสองช้อนโต๊ะ ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาจนล้นนะคะเอาพอดีสองช้อนโต๊ะ มือนะมือ เราเติมน้ำร้อนให้ได้อ่า ยังเห็นอยู่มันเก่ามันนานมากแล้วพี่น้องเดี๋ยว ร้อย มิลลิลิตร ร้อย มิลลิลิตร นะคะเราเติมน้ำร้อนร้อยร้อย มิลลิลิตร ห้าสิบร้อย จ้ะ เติมน้ำร้อนร้อย มิลลิลิตร คนให้เข้ากัน นมข้นหวานยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสี่สิบห้า มิลลิลิตร เสียดายมันพี่น้อง นมข้นจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสี่สิบห้า มิลลิลิตร คนให้เข้ากันค่ะ แก้วยี่สิบสองออนนะคะ แต่ป้าใช้แก้วนี้แก้วใบนี้เพราะแก้วลูกค้า ชงให้ลูกค้า กาแฟมันอาจจะเหลือนิดหน่อยหรือยังไงนี่แหละแก้วใบนี้ แก้วยี่สิบสอง มิลลิลิตร อาจจะเติมน้ำแข็งสักเหลือสักก้อน ป้าไม่ใช้ฟองนมนะคะวันนี้ป้าจะใช้วิปปิ้งครีม ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เขย่าเขย่า เสียไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคะพี่น้อง เดี๋ยว แบบพอดีพอดีวิปปิ้งครีมอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราตกแต่งด้วยเกล็ดกาแฟนิดหน่อยนะคะพี่น้อง Ice coffee กินนะคะพี่น้อง ค่ะ Ice coffee กาแฟเย็น ทางร้านเราขาย ร้อยยี่สิบ บาท โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องป้าแม่บ้านนะครับ ช่องป้าแม่บ้านมีอะไรดีๆ มาฝากกันตลอดเวลานะคะ คอมเมนต์ใต้ด้วยนะคะ ว่าป้าอร่อยไม่อร่อยโอเคนะคะ วันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ ดูแล take care ตัวเองนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย วันนี้ออเดอร์ทั้งวันจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า